สวัสดีค่ะ Dalik channel วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำครีมหมักผมนะคะบำรุงเส้นผมให้ผมยาวเร็วด้วยนะคะ ก็ ไม่มีอะไรมากนอกจากมีหนึ่งใช้กะทินะคะ แต่ Dalik ใช้กะทิกล่องนะคะ ถ้าใครสะดวกใช้กะทิขูด คั้นน้ำก็ได้นะคะ ใช้หัวกะทิ เสร็จแล้วน้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะพร้าว ทุกอย่างเอาไปรวมกันนะคะค่ะ อุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะเตรียมก็ มีน้ำมันมะกอก มีน้ำมันมะพร้าว และหัวกะทินะคะ หัวกะทิกล่องค่ะ ทุกอย่างรวมกันแล้วเราไปตั้งไฟอุ่นๆนะคะ เพื่อให้ได้ครีมมาค่ะ เมื่อได้ครีมมาแล้วนะคะ เพื่อนๆได้ครีมมาแล้ว เพื่อนๆก็จะสระผมก่อนหรือหมาดๆเช็ดผมหมาดๆหรือว่าเพื่อนๆใช้ผมแห้งที่ยังไม่ได้สระก็ได้เลยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็ชโลมไปที่เส้นผมนะคะ ชโลมไปที่เส้นผมเลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆชโลมเส้นผม ได้หมดทุกเส้นแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็รวบผม แล้วก็เก็บเส้นผมไว้นะคะ เอาหมวกคลุมผมมาคลุมไว้นะคะ เอาหมวกคลุม ไอ้สูตรนี้ช่วยผมที่แตกปลาย ผมที่หลุดร่วงขาดนะคะ จากเคมีหรือว่าคนที่ผมไป โกกผมบ่อยๆนะคะ ใช้สูตรนี้ได้ดีเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กำลังใจ Dalik channel ด้วยค่ะ บ๊ายบาย รักทุกคน บ๊ายบาย